Yo, okay. 现在很危险，就要警告你，怎么不知道？
แบบ What ลบทิ้งแม่งฝักเย็ด แป๊บนะครับ แป๊บปีเกม ตกลง จืบจริง นะ ดูข้างล่างสูตร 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 เค นะ จืบสวัสดีครับ ก็อยู่กับ locknas นะครับ ในเกมปีศาจนะครับซึ่งก็มีคนขออะไรมาเยอะพอสมควรนะครับ <coughs> ก็เลยมาอัดนะครับ ก็คลิปนี้จะน่าจะเล่นได้สัก <laughs> ประมาณ40 นาทีนะ นะ เนี่ยดูนาฬิกาได้นาฬิกาเนี่ยมันเที่ยง43นะครับก็บ่ายเลย ผมอาจจะเล่นได้ไม่นานนะครับเพราะว่ามีติดธุระอะไรนิดนึง โอเคให้ลืมใส่หูฟัง ก่อนหน้านี้ไปเล่นชาร์ลอตมาปรากฏว่าเสียงโคตรเบาเลยนะครับชาร์ลอตซีโร่ I love you ลินลินอะไรสักอย่าง เฮ้ยเนี่ยไอเนี้ยก็คือ part ที่แล้วผมแม่งมองไม่เห็นตรงเนี้ยไอเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันมีแสงอยู่นะครับ ตู้เก็บหนังสือเอาเบิร์ดโน้ตได้รับที่ขั้นหนังสือได้รับโอเคเห็นไหม ครับ A กด X นะครับ สิ่งของ ที่ขั้นหนังสือนะครับ มีเลข9แล้วอาจจะต้องอาจจะมีคราบสกปรกอยู่นะครับ โอ้ยกด พอดีตะกี้ โอเค ดูสาวของผมอาการป่วยหนักขึ้นทุกทีทุกทีไม่ว่าผมจะจ่ายเงินจ้างหมอที่ดีที่สุดในโลกมาเพื่อรักษาเธอ แต่ก็มีอาจช่วยอาการของเธอดีขึ้นเลย นะครับอันนี้อันแรกนะ โอเควิ่งไม่ได้นะ โอเคเราต้องไปล้างที่ห้องน้ำช่วยเลยเพราะมันมี2อย่างนะครับ <coughs> เพราะว่ามันมีที่ให้กดอยู่2อย่างอ่ะมีแค่ เฮ้ยห้องน้ำ กดอะไรวะ C ป่ะเฮ้ย C ดิ กดผิดเฮ้ยห้องน้ำอ่ะ อ๋อห้องน้ำอยู่ชั้นหนึ่ง ลืม มันเดินช้าทำไมวะโอเค ไปห้องน้ำ นี่ไงห้องน้ำ ก๊อกน้ำที่มีน้ำไหลตลอดเวลาที่ขั้นหนังสือถูกใช้ ก๊อกน้ำน้ำไหลโอเค ที่ขั้นหนังสือถูกใช้แล้ว9647ไอ้ตรงนั้นป่ะ9647นะครับ ไอ้ตรงตู้นั้นนะครับที่อยู่ด้านขวานะ9647 9647 9647พังประตูไปเลยก็ไม่ได้เนาะ <coughs> ฝนตกกูยอมฝ่าฝนดีกว่ามานั่งเจอมาเดินเจอผีในห้องเนี้ย นะ รู้แล้ว9 6 4 7เปิดได้แล้ว กุญแจห้องครัวโอเคได้มาแล้วผมว่ามันต้องมีผีแน่เลยเฮ้ยคนละบันทึกเว้ย บันทึกกับเซฟนี่มันต้อง ห้องครัวอยู่ไหนวะ <coughs> ยูมีวูหรือเปล่า อ๋อใช่อยู่ข้างบนนู้นน่ะอยู่ข้างๆเลย ป่ะ ที่ตรงนี้นะครับห้องครัว เฮ้ย บันทึกเสียงของการดา โอเค บันทึกเสียงของการดา2ฉันเห็นเจ้าปีศาจสีดำปิดไฟปิดไฟซะฮะ ปีศาจสีดำตัวอะไรวะ What is this แจห้องนั่งเล่นโอ้ ปิดไฟปิดไฟซะคืออะไรวะ มันคืออะไรวะตายยกบ้านปะ ตายยกบ้านหรือเปล่า ตามย่อปริศนาอะไรเงี้ย มันจะมีเฉลยไอ้ข่าวนี้ตอนจบไหมเอ้ยเมาส์ โอเคเราเซฟแล้วนะ เฮ้ยตู้นี้ไม่แปลกๆแป๊บนึง เฮ้ย C ใช่ไหมเนี่ยเอ้ย ชอบกดผิดเฮ้ย คีกด spacebar แทน C ได้ครับเอ้ย กด X ใช่ไหม spacebar โอเค spacebar ก็ใช้แทนได้เหมือนกัน มีนั่นอยู่แถวนี้เนี่ย ห้องเล็กอยู่ชั้น2นะผมจำได้ ผมไปดูมา ไม่ใช่ไปดูมาดูแผนที่มาแล้ว ผมว่ามันต้องมีผีแถวๆนี้แน่ ไม่มีอะไรพิเศษ ตอนแรกก็ คือตอนแรกผมกะจะรอชาลอตซีโร่ออกนะแต่แม่งได้มาออกตอนผมแบบเชี่ยแม่งไม่ออกแล้วแน่เลยนะครับ เฮ้ย ปิดไฟได้อะปีศาจสีดำเอ้ยปีศาจพอง พองตาย พอง โอ้ย บอกได้เลยว่าพ่อ อ้าวตะกี้มีปีศาจ ปีศาจซุ่มเกิดหรอวะ มันเล่นมาอยู่ที่นั่นดิ ลืมครับ เมื่อกี้ปิดไฟแล้วแม่งมาเฉยเลย เล่นอยู่ฝั่งนี้นะเพราะฝั่งที่ผีออกมา อ่ะ save ตัวนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อเจอ ผม save บ่อยหน่อยนะ โอเค save ไว้ก่อน save แม่งทุกวินาที เปียโนเนี่ย เฮ้ย กด X ทุกที่เลย เปียโน มีรูปผู้หญิง ก็คนในภาพนี่ไง รหัสอีกแล้วอ่ะ เอาเบิร์ดนี่แม่งตั้งรหัสทุกอันเลย นี่ Happy birthday to you แต่ไม่ birthday สำหรับตู ไฟนี่ผมไม่กล้าปิดอีกแล้วเนี่ยแม่งกลัวผีโผล่ ปิดทีไรแม่งผีโผล่เลย ข้างบนนี้ผมจะไปข้างบนนี้ดูนะครับ อ่ะลองกดนี่ดู อ่ะลองไป ไม่มีอะไร มันคืออะไรวะ แล้วห้องนี้ผมมาทำไมเนี่ย รหัสอะไรวะ มีตุ๊กตาตรงนี้ Happy birthday to you แต่ใหม่ save หน่อยแล้วกันผมจะออกไปดูนะครับ ผมมาที่นี่เพื่ออะไรเนี่ย ไปห้องครัวอีกครั้งดิ เฮ้ยปีศาจสีดำนี่ไง เฮ้ย ปิดแล้ว แป๊บๆไปตอบมิน โอเคไปเล่นต่อแล้วนะ โอเคต่อเลย โอเคเมื่อกี้เจอเฮ้ยนี่ตัวอะไรวะ เมื่อกี้เจอปีศาจเดรี่เหรอ18 24 16 18 24 16 18 24 16 18 24 16โอ้โหโอ้โห ทำไมหนังสือเปิดปิดเองวะ18 24 16โอ้โหโอ้โหเย้เย้18 24 16 18 24 16โอ้โห อ้าวชิบหายละ24อ่ะ ไม่มี18 16ไม่มีอะไร Happy Birthday to you มันคืออะไรวะ วันเกิดใครอ่ะอยากรู้18 24 16มันมีอยู่2ตัว18 24ใส่มั่วแม่ง เอาใหม่ดิไปดูใหม่ดิเผื่อมันมี ความลับอะไรซ่อนอยู่ เฮ้ยเชี่ยผี เฮ้ยเชี่ยมันเร็วเกินไปแล้ว มันจะเร็วไปไหนวะวิ่งก็วิ่งไม่ได้ เสียไปตรงไหนวะ กลับแม่งเลย18 สิงหาคม18 สิงหาคมเดือนอะไรวะ แป๊บหนึ่ง แป๊บนะผมดูก่อน นี่เดือนมกราใช่ไหมมกรา18 สิงหาคม 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 8 9 8 9คืออะไร แป๊บนะ เฮ้ยกดผิดอัน คือถ้าที่ผมดูก็คือ อันนี้คือเดือน8ใช่ไหมนี่ก็คือเดือน9ส่วนนี้ก็คือเดือน1นะครับ16คือเดือน1นะ แล้วทำไม บังคับไม่ได้ โอเค8 9 1อ่ะ8 9 1อ่ะ เอาใหม่ดิ มันเป็นเท่าไหร่วะ คือ8ใช่ไหม18 8อ่ะลอง8 9 1นี่รหัสมันคืออะไรวะ ต้องอ่านสปอยแล้วอย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ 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 เมาไปนานๆเดี๋ยวคนเลิกดูเว้ย โอเค มาตอนที่2แป๊บแป๊บ ต้องดู
เอา มันเป็นปีเกิดเหรอ ขอดู เอ้ย สามารถใช้ได้
ไม่อันนี้ไม่ใช่
เฮ้ย แทงแทง เฮ้ย มันดีนะ พวกมันอยู่ไหนเนี่ย
ฝนตกอีกแล้วแม่งเล่นปีศาจทีไรฝนแม่งตกทุกที่
อ้าว ไหน
โอ้ยไอ
ลอย กิน ขอดูแมปก่อนนะแค่อย่าเพิ่งมา อ่ะ ระเบิดก่อน แอบ แอบ อ่ะ
โอเค ผมไปดูมาแล้วเขาบอกว่ามันเป็นวันเกิดของ ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะนะ ไอ้นั่นไอ้ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยเชี่ยมึงมาเลยตรงนี้ เอ้ย โอ เคเราอยู่ตรงนี้พอดี ตรงนี้สอนให้รู้ว่าควร save เกมเป็นบ่อยๆมันเกิดของเนี่ยไอเลน่านะครับ ก็คือ2409นะครับ2409 2409
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ผม
อ้าวเฮ้ย lightsaber มาแล้วนี่ว่า โอเค เดี๋ยว ใส่รหัสเสร็จแล้ว เราเลิกเลยนะครับ save ก่อน save ก่อน เผื่อไปแล้วเจอผี เดี๋ยวคลิปหน้าเอาแบบ40 นาทีนะครับ2409 2409 2409 2409 24 2 4 สู่น่าจะกด นี่เปิดได้แล้วนะครับ โอเค ห้องเก็บของมันจะเป็นอะไรกันแน่ผมว่าคนดูมากันหมดแล้วนะโอเค locknas จะเจอผีอีกหรือไม่โอเคโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับตอนต่อไป จะเป็นคลิป40นาทีนะเว้ย นะครับต่อไปต้องเป็น40นาทีแล้วแม่ง20นาทีนี่แบบเดินเดินเล่นๆเจอผีโดนผีฆ่าก็จบแล้ว เนี่ยโดนผีเดินเดินเล่นๆโดนผีฆ่าก็จบแล้วนะครับ20นาทีอ่ะ มันต้องแบบ40นาทีนะครับก็ ไว้คราวหน้าเราจะเล่น40นาทีนะครับ นะครับก็ เกมมันสั้น part นี้มันก็สั้นเหมือน part 2เลย part 2เจอผีฆ่าแค่นั้นแหละนะครับ part นี้ก็ไขปริศนานิดหนึ่งนะครับ กล่องอะไรเคบายแจอี ตึ๊ดไม่ใช่เว้ยชอบเผลอกด X ทุกทีเลย ดีพีโพเคพอจบนะครับ เอ้ย save แล้วใช่ไหมเคออกนะครับ ปิ้งบาย เจ อีฝนตกด้วยนะครับ